นี่นะครับผมก็ถือว่าโอเคนะครับสตาร์ทก็โอเคนะครับแต่ว่าตอนเช้าอาจจะต้องสตาร์ทตื้นนิดนึงครับรอแป๊บรอสักนิดนึงนะครับ แต่ถ้าเครื่องร้อนแล้วก็น่าจะโอเคครับวิ่งปกตินะครับผมไม่มีปัญหานะครับผมแอร์ก็ยังเปิดได้ปกตินะครับ เดี๋ยวว่า นะครับตัวนี้นะครับยังปกติอยู่นะครับผม นะครับ เพลงเพราะนะครับเครื่องเสียงดังดีโอเคนะครับผมเกียร์เกอร์เข้าได้นะครับผมตัวนี้นะครับผมเดินหน้าเป็นตัว D4 นะครับผมถอยหลัง R9 ครับ นะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันนะครับ เดี๋ยวเรากระจกไฟฟ้าให้ดูก่อนนะครับว่าใช้งานได้นะครับ นะครับผมตัวนี้กระจกไฟฟ้าใช้งานได้นะครับ แล้วก็ นะครับผม ใช้งานได้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกัน นะครับ นี่นะครับผม เครื่อง Honda นะครับแต่ว่าจะบอกก่อนนะครับว่าตัวเครื่องนะครับ เครื่องนี้เปลี่ยนมานะครับแต่ว่าเป็นเครื่องหัวฉีดนะครับเพราะว่าเครื่องเดิมมันกินน้ำมันไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับ ก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนเครื่องมาดีกว่านะครับแล้วก็จะดีกว่าเครื่องเดิมนะครับ เครื่องนี้ก็ไม่กินน้ำมันนะครับผมประหยัดน้ำมันถือว่าโอเคเลยนะครับ เนี่ยครับเครื่องก็โอเคนะครับ ผมก็เป็นรถเก๋งนะภายในก็ประมาณนี้นะครับผมแต่ว่า เครื่องมันก็ถึงจะเปลี่ยนมาใหม่นะครับแต่มันก็เดิมๆก็เหมือนเดิมนะครับคล้ายๆเดิมนะครับเป็นเครื่อง Honda นะครับเครื่องของรถเก๋งมันเองนะครับไม่ได้เอาเครื่องรถอะไรมาใส่นะครับผมตัวนี้ นะครับ ภายนอกนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูภายนอกกันหน่อยนะครับผม ตัวนี้นะครับ ภายนอกนะครับผมก็ถือว่า ไม่น่าเกลียดนะครับผมสีเสือก็ยังโอเคนะครับแต่ว่าอาจจะมีตรงนี้จางนิดนึงนะครับก็ ไม่น่าใช่ปัญหามากนะสำหรับซื้อไปใช้งานนะครับผมถือว่าไม่น่าเกลียดเลยนะครับพอดีแดดมันเลียตรงนี้นิดนึงนะครับผมตรงนี้นะครับ ข้างหน้านะครับก็ไม่ได้มีอะไรนะอันนี้จะเป็น รอยนิดนึงนะครับตรงนี้นะครับไม่ได้ซีเรียสมากมายนะครับผมตัวนี้ นะครับสีโดยรวมก็ตีไปสักประมาณ 80% ได้นะครับผม นะครับหลังคานะครับตัวนี้ไม่มีผุนะครับหลังคายังโอเคอยู่นะครับผมตะเข็บนะครับก็ยังคงเข้าที่อยู่นะครับ ตัวนี้ ตะเข็บเข้าที่นะครับผมแล้วก็ ตรงนี้มีรอยนะครับตรงนี้นะครับผม ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ จะมีตรงนี้นะครับมีรอยนิดนึงนะครับเหมือนรอยขูดกำแพงนิดนึงนะครับผมนะครับ ข้างหลังก็โอเคนะครับถือว่ามองไกลๆก็ยังโอเคอยู่นะครับใช้ได้อยู่นะครับ มองไกลๆยังได้อยู่นะครับ แต่ตรงนี้นิดนึงนะครับผมตรงนี้ เอาแบบละเอียดละเอียดเลยนะครับให้รู้กันเหมือนกับมาดูรถจริงๆเลยนะครับผมตัวนี้ Honda City นะครับตัวนี้เป็นไฟเบรก3จุดแล้วนะครับผมก็คือไฟเบรกนะครับติดทั้ง2จุดเลยนะครับผมตัวนี้นะครับ ก็นะครับข้างหลังก็นิดนึงนะครับแต่ข้างหน้าสวยอยู่นะครับข้างหลังมีตรงนี้นิดนึงตรงนี้อีกนิดนึงนะครับตรงนี้ตรงนี้ นิดนึงนะครับผมตรงนี้ นะครับโอเคก็ไล่ดูกันไปนะครับก็นี่แผลนิดนึงนะครับตรงนี้ถ้าใครรับได้นะครับแต่ก็ไม่ได้ถึงกับน่าเกลียดมากนะครับซื้อไปใช้งานนะครับตัวนี้ถือว่าสมราคาเลยนะครับตัวนี้ นะครับผมอันนี้นิดนึงนะครับตรงนี้สามารถเปลี่ยนได้อยู่แล้วไม่มีปัญหานะครับผมนะครับกระจกโอเคนะครับผมกระจกไม่มีปัญหานะครับตัวนี้นะครับ ก็หลังคา ก็ยังโอเคอยู่นะครับผม นะครับ นี่นะครับผม เดี๋ยวล้างทำความสะอาดก็ใหม่นะครับผมล้างทำความสะอาดก็ใหม่นะครับ โอเคนะครับนี่ก็คือกำลังออกตัวแล้วนะครับผม นะครับผมก็ขับถือว่าโอเคเลยนะครับผมแต่ว่าพอดีผมจะไม่ค่อยคล่องเกียร์ออโต้เท่าไหร่นะครับส่วนใหญ่จะขับเป็นเกียร์ธรรมดามากกว่านะครับก็อาจจะกระตุกกระตักนิดนึงนะครับแต่ว่าเวลาเดี๋ยวจะเลี้ยวให้ดูนะครับว่าเลี้ยวสุดดังไหมนะครับผม นะครับผมก็ถือว่าโอเคเลยนะครับถือว่าขับได้โอเครถบ้านนะครับผมเจ้าของขายเองนะครับตัวนี้นะครับผม ใช้ไปนู่นไปนี่นะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับสีภายนอกก็โอเคนะครับไม่ดูน่าเกลียดมากมายนะครับผม นะครับ จะไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่นะครับ นะครับเลี้ยวสุดแล้วนะครับผมตอนนี้คือเลี้ยวสุดแล้วนะครับดังไหมครับไม่มีเสียงเลยนะครับเลี้ยวสุดแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะลองนี่นะครับดูนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับผมไม่มีเสียงนะครับเวลาเลี้ยวนะครับคือเลี้ยวสุดไม่ดังนะครับช่วงล่างก็ถือว่าโอเคนะครับผม นะครับผม นะครับเกียร์ออโต้นะครับอันนี้เกียร์ออโต้นะฮะ เดี๋ยวรอให้รถลงนิดนึงนะครับเพราะว่านี่นะครับ โอเค ปึ๊บปึ๊บเนี่ยเลี้ยวสุดแล้วนะครับผม นะครับผม โอเคก็ถือว่าโอเคเลยนะครับผมวิ่งโอเคเลยนะครับตอนนี้ก็เรื่อยๆนะครับผม30นะครับผม30จะ40นะครับผมตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าวิ่งโอเคเลยนะครับผม นะครับผมโอเคเลยนะครับผมตัวนี้ นะครับ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวข้างหน้านี้จะไม่ได้ไปไกลมากนะครับพอดีผมจะมาหายายตรงนี้นะครับ นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะเดี๋ยวลองเลี้ยวอีกทีนึงนะครับว่าดังไหมนะครับเอาดูกันนะครับผมปึ๊บปึ๊บปึ๊บดังไหมนะฮะ ไม่ได้ดังนะครับผมตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะลองเหยียบขึ้นดูนะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับรถบ้านใช้งานได้100%นะครับผมตัวนี้โอเคเลยนะครับผมเดี๋ยวเราเบรกกันนะครับ ตึ๊บ จอดเกียร์ P นะครับผมตัวนี้นะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับรถวิ่งได้โอเคถือว่าวิ่งได้แล้วก็โอเคนะครับตัวนี้ นะครับ เบรกมือนิดนึงนะครับผม